สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของเดือนหลังสำหรับเดือน มีนาคม 2016 นี้นะครับก็คือ 15-31 มีนาคม 2016 นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่าง description นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในการยกย้ายราศีที่มีผลต่อช่วงครึ่งหลังสำหรับเดือนมีนาคมกันนะครับ จะมีดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ ดาวเกตุสุริยะและดาวพุธ มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกันย์นะครับ ลัคนากันย์มีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลข 4 ได้โคจรอยู่ที่ราศีภพเรือน ปัตตนิตรงกันข้าม เป็นตำแหน่งประและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ อยู่ในช่วงประมาณวันที่ 15 นะครับ ถึง 30 มีนาคม ก็พูดง่ายๆก็คือในสโคปของ ครึ่งเดือนหลังนี่เลยนะครับ ดาวพุธจะอยู่ที่ตำแหน่งภพเรือนปัตตนิเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเลย ถึงแม้ดาวพุธจะเป็นตำแหน่งประใช่ไหมครับ ในทางโหราศาสตร์ไทย บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบดาวประจำตัวเป็นประคือไม่เข้มแข็งไม่ดี ตามจริงมันก็ไม่เชิงไม่ใช่ด้วยนะครับ มันแปลว่าเราอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองหรอก แต่เราจะมีโอกาสมีแนวโน้มของการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดี เพราะมีตำแหน่งอุดมเกณฑ์รองรับเอาไว้ ทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เนี่ยถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดี การที่ดาวประจำตัวเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์จะทำให้ตัวคุณค่อนข้างมียศถาบรรดาศักดิ์มีในเรื่องของการเติบโตการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพตัวตนความสำเร็จได้รับการยอมรับจากเพศตรงข้าม ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพศตรงข้ามมากขึ้น เพราะดาวประจำตัวของคุณจะไปร่วมกลุ่มกับดาวเพศตรงข้าม และร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์ด้วย แต่ดาวศุกร์จะเลื่อนไปที่ราศีภพเรือนมรณะในช่วง 15 มีนาเดี๋ยวเราพูดต่อนะครับ เอาดาวพุธก่อน ดาวพุธเนี่ยเป็นตำแหน่งประก็จริงใช่ไหมครับ ดังนั้นชาวกันย์ลัคนากันย์คิดอะไรทำอะไรเนี่ยมักจะมีการผูกติด หรือใครมีคู่มี คู่ครองคนรักใช่ไหมครับ หรือใครมีหุ้นส่วน เรามักจะแบบอหอหมกตามนะครับ ตามหุ้นส่วนตามคู่ครองแบบเนี้ยค่อนข้างที่จะคิดหรือตัดสินใจอะไรโดยการมีบัดดี้มีหุ้นส่วนหรือมีคู่ครองนะครับ มีเพศตรงข้ามช่วยตัดสินใจแบบเนี้ยเป็นต้น นี่คือการที่เราอาจจะต้องเหมือนกับอ่อนอกอ่อนใจมีคนช่วยเหลือบ้างอะไรแบบนี้ครับ มันก็จะมีอะไรที่เป็นแนวโน้มทิศทางที่ยังดีอยู่ แล้วก็ได้ความมั่นคงได้ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ยังมีความสุขความสมหวังได้ที่ดี เพราะว่าดาว ประจำตัวนั้นอ่อนกำลังลงแล้วไปทับกับดาวคู่นะครับ แต่จะมีความอึดอัดใจเล็กๆเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยกำลังจะเลื่อนขึ้นมานะครับมาทับในช่วงประมาณ15มีนาเลยนะก็จะทำให้ชาวกันลัคนากันนั้นได้กระแสสัมพันธ์จากภพวินาศนิดหนึ่งก็อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจเล็กๆหรืออาจจะมีระยะห่างนะครับบางสิ่งบางอย่าง มากขึ้นนิดหนึ่งก็ได้เช่นกันหรือบางคนอาจจะมี safe zone ก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ ดาวการเงินอิทธิพลของดาวการเงินของคุณคือราศีตุลนะครับของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ใน ราศีภพเรือนตรงกันข้ามเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แต่อยู่แค่1วันเพราะวันที่15ก็ย้ายไปที่ราศีมรณะนะครับการที่ดาวศุกร์เป็นประตกมรณะมันไม่เสียเท่าไหร่หรอกแต่มันจะเสียที่มันไปทับกับดาวราหูนั่นเองในช่วงประมาณ15นะครับเป็นต้นไป ไปจนถึงปลายเดือนเลยดีไม่ดีถึงต้นเดือนเมษาแต่เดี๋ยวค่อยพูดกันนะครับคือเอาง่ายๆคือทั้งคลิปเนี่ยนะครับคำพยากรณ์แต่15ถึง31เนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินการเงินของคุณจะตกเรือนมรณะเป็นตำแหน่งประด้วยและไปทับกับดาวราหูด้วยนั่นแปลว่าชาวกันกำลังจะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินนะครับที่อาจจะต้องระมัดระวังในการใช้เงินนะครับอาจจะมีโอกาสของการที่การเงินนั้นขาดสภาพคล่องไปดังนั้นชาวกันลัคนากันผมจะลงคลิปให้ก่อนให้คุณรีบเก็บเงินตั้งแต่ใครเก็บเงินไว้ก่อนมีเปรียบนะครับบางคนเนี่ยนะเก็บเงินไว้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยอย่างผมเนี่ยเก็บเงินไว้นะครับเป็นเงินสำรองเงินฉุกเฉินไว้นะครับหรือเงินที่เอาไว้แบบเขาเรียกว่าเหมือนกับเอาไว้เป็นสภาพคล่องของตัวเองเนี่ยนะครับอย่างน้อย6เดือนอย่างมากสุด1ปีเนาะมันอาจจะทำให้เราอุ่นใจและก็มีเงินสภาพคล่องอยู่ตลอดเวลาทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราต้องเจียดเงินหรือกระมิดกระเมียนกับการเงินมากจนเกินไปเพราะเรามีแผนสำรองกับการเงินอยู่แบบนี้เป็นต้นตอนมันได้เยอะมันได้เยอะนะเพราะในช่วงประมาณต้นเดือนมีนาเนี่ยเพราะดาวการเงินจะเป็นมหาอุดไงดังนั้นเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์ไงมันจะแปลว่ามากๆดังนั้นคุณจะได้เงินมากๆในช่วงประมาณต้นเดือนแต่พอกลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าการเงินจะตกมรณะแล้วจะเกิดการมีค่าใช้จ่ายนะครับเยอะแยะมากมายที่ตามคุณมาหรือรอคอยคุณอยู่อันนี้ต้องระมัดระวังบางคนอาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินได้เช่นกันนะครับเพราะว่าดาวปุตตะจะโคจรเข้าสู่เรือนอริด้วยนะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการที่เราอาจจะมีความรู้สึกร้อนอกร้อนใจอยากจะกู้เงินอยากจะใช้เงินหมุนเงินไม่ทันแบบนี้ดังนั้นเนี่ยแผนที่ชีวิตบอกว่าใครมาดูคลิปนี้ถือว่าคุณอาจจะ มีปัญหาหรืออาจจะตั้งรับกับปัญหาได้ง่ายกว่านะครับถือว่าเป็นโชคดีสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เพราะว่าคุณจะได้เตรียมเงินไว้ก่อนนะ อย่างน้อยใครเตรียมไม่ทันนะครึ่งเดือนแรก ยังทันอยู่นะครับอย่างน้อยคุณก็เก็บเงินไว้ สักก้อนหนึ่งก็ยังดีอ่ะหรือว่าพยายามเบรกรายจ่ายไว้ก็ยังพอได้แบบนี้เป็นต้นเนาะมันก็จะยังทำให้เราเนี่ยยังมีสภาพคล่องเรื่องการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังไปได้แบบนี้เป็นต้นนะดังนั้นเนี่ยก็พยายามนะครับจัดสรรการเงินหรือทำ money management มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีสภาพคล่องในเรื่องการเงินอยู่แล้วเราจะไม่ได้เดือดร้อนกับคำพยากรณ์เลยแบบนี้เป็นต้นเนาะแต่มันมีนัยสำคัญเล็กน้อยตรงที่ดาวเกตุสุริยาตเนาะโคจรเล็งกับดาวการเงินของคุณมันก็เลยทำให้เราเนี่ยยังมีสภาพคล่องเรื่องการเงินได้ในสำหรับบางคนและยังมีข้อดีตรงที่ว่าบางคนอาจจะได้เงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันนะครับหรือดอกเบี้ยต่างๆมันยังมีแนวโน้มทิศทางที่ดีบางคนอาจจะได้ เขาเรียกว่าในเรื่องของมรดกภพสกุลแต่ต้องระมัดระวังเพราะว่าดาว ศุกร์นั้นไปร่วมกลุ่มกับดาวราหูมันแปลว่าเราอาจจะ เขาเรียกว่าไงล่ะมีปัญหาหรืออาจจะต้องฟ้องร้องมีคดีความในเรื่องของมรดกได้นะสำหรับใครที่มีมรดกเนาะอันนี้ต้องระมัดระวังถ้าจะได้สินทรัพย์ช่วงเนี้ยต้องพยายามเจรจาติดต่อต่างๆอาจจะเหมือนต้องระมัดระวังนะเพราะว่าช่วงเดือนมีนาถึงเมษาเนี่ยดาวประจำตัวแล้วก็ดาวการเงินนั้นตกเรือนมรณะอาจจะทำให้ตัวคุณได้ ในเรื่องของมรดกแต่จะมีการเสียเปรียบมีการฉกชิงมีการทะเลาะกันในเรื่องของมรดกได้อันนี้ต้องระมัดระวังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวดังนั้นก็พยายามอย่าเขาเรียกว่า อย่าประมาทนะครับพยายามมีสติกับการใช้เงินด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ดาวอื่นๆกันต่อไปบ้างนะครับคือดาวการงานกันต่อดาวการงานของชาวกันนะครับก็คือราศีเมถุนของด้วยดาว พุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในเรือน ราศีมีนนะครับในช่วงประมาณ 1-30 มีนาคมเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แปลว่าการงานของคุณยังโดดเด่นยังปังมากๆเลยนะครับถึงแม้จะเป็นประแปลว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการยกย้ายเล็กๆหรืออาจจะได้ดีในถิ่นอื่นเล็กน้อยเนาะแต่มันก็ยังถึงว่าส่งเสริมให้คุณนั้นมีความสำเร็จที่ดีและมีโอกาสที่จะมีการงานนะครับที่ประสบความสำเร็จมีการงานที่มีการเติบโตมีการพัฒนาไปข้างหน้าและมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของผลลัพธ์ในเรื่องของการงานการเติบโตการพัฒนาที่ดีมากๆเลยนะแต่จะต้องค่อยเป็นค่อยไปต้องไม่รีบไม่เร่งจนเกินไปยังมีโอกาสในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จการงานได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมที่ดีจากเพศตรงข้ามดังนั้นชาวกันลัคนากันก็ไม่ต้องแบบซีเรียสไม่ต้องกังวลจนเกินไปเนาะบางสิ่งบางอย่างมันก็อาจจะดูมีปัญหาบ้างบางสิ่งบางอย่างอาจจะดูดีบ้าง และมีอีกนัยยะสำคัญหนึ่งคือดาวมรณะโคจรเข้าสู่เรือนการงาน มรณะหรือสาชะเข้าสู่เรือนการงานแปลว่าการงานเนี่ยอาจจะมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นมีการติดต่อมีการสื่อสารกับ ในเรื่องของการทำงานมากขึ้น นะครับหรือบางคนอาจจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเลยก็ได้ในเรื่องของการงานบางคนอาจจะไปทำงานกับต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับหรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของการงานเนี่ยต้องมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะมีการโยกย้ายนะครับโยกย้ายในเรื่องของการงานหรือบางคนอาจจะออกจากงานไปเริ่มงานใหม่ก็ได้เช่นกันนะก็แสดงว่าชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงเนาะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเขาโคจรทับเรือนการงานทำให้การงานเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าคิดหรืออย่าทำอะไรว่องไวจนเกินไปเพราะมันอาจจะเกิดปัญหาเกิดประเด็นเกิดขึ้นได้แบบนี้เป็นต้นนะครับตกหล่นรายละเอียดได้เพราะมรณะแปลว่าการสูญเสียใช่ไหมครับไปอยู่ในเรือนการงานการกระทำแปลว่าการกระทำหรือการงานที่เกิดการผิดพลาดการสูญเสียโดยการใช้อารมณ์เพราะดาวอังคารคือหมายถึงอารมณ์ความรู้สึกอยู่แล้วโทสะนะครับบางทีเราก็อาจจะแบบเร่งเกินไปรีบเกินไปนะครับอยากจะสำเร็จไวๆอยากจะมีความเจริญเติบโตเพราะดาวพุธเนี่ยการงานเข้าไปอยู่ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ไงเรารู้สึกว่าเราเนี่ยมี power มี energy อยากจะทำให้ทุกอย่างมันไปในทิศทางที่ดีแต่ดาวประจำตัวเนี่ยได้ตำแหน่งประนะประแปลว่าค่อยเป็นค่อยไปแล้วคุณถึงจะมีความสำเร็จแต่ถ้าคุณรีบเกินไปมันก็จะผิดทางหรือตกหล่นรายละเอียดผิดพลาดมีปัญหาได้อะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดวงคุณดีแล้วยังไงก็ไม่ต้อง รีบจนเกินไปนะครับนิดนึงนะดาวเสาร์เนี่ยโคจรขึ้นไปที่ภพเรือนอริแล้วมีข้อดีตรงที่ว่าความตึงเครียดความวิตกความกังวลความเป็นพินทุบาทจะค่อยๆลดลงเพราะตอนที่ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในราศีมังกร2ปีครึ่งแช่อยู่นานมากเนี่ย2ปีครึ่งเนี่ยนะครับอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมันทำให้ชาวกันลัคนากันรู้สึกอึดอัดใจมีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกเหมือนแบบเข้าใกล้ความสำเร็จแต่ก็ดูไกลเกินเอื้อมหรือมักจะมีความกดดันกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความปรารถนาและก็เรื่องบุตรเรื่องบริวารต่างๆอะไรแบบนี้ครับมีความเครียดเพราะมันเป็นพินทุบาทในเรื่องของ ปุตตะแต่ ดาวปุตตะตกเรือนอริไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะทำให้ชาวกันลัคนากันนั้นอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างแต่มันก็จะแก้ไขและคลี่คลายไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ อริเนี่ยนะครับมันมีข้อดีอยู่นะไม่ใช่มีแต่ข้อเสียข้อดีของภพอริคือ การแก้ไขการเปลี่ยนแปลงนะครับการแก้ไขต่างๆหรือการ แบกรับแต่จะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแต่บอกไว้ก่อนว่าคงไม่ใช่ในช่วงเดือนมีนาและก็เดือนเมษาเพราะดาวอริกลับไปมีปัญหากับดาวประจำตัวแล้วก็ดาวศุกร์แทนนั่นแปลว่าถึงแม้ดาวอริจะตกเรือน ถึงแม้ดาวอริจะตกเรือนมรณะใช่ไหมครับและมีดาวอริ ดาวปุตตะไปอยู่อริเนี่ยยังไงคุณก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยในเรื่องของปัญหาอุปสรรคกับเรื่อง ความร้อนอกร้อนใจเรื่องบริวารนะครับบางทีเราอาจจะขาดลูกน้องนะครับหรือลูกน้องอาจจะแบบป่วยไม่ค่อยมีคนมาช่วยงานเราต้องทำงานเยอะหน่อยต้องแบกรับภาระกับบุตรบริวารมากหน่อยแบบนี้ครับหรือบางคนอาจจะต้องส่งเสียเลี้ยงดูในเรื่องของบุตรบริวารเพิ่มเติมอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นชาวกันลัคนากันเนี่ยบางคนอาจจะอยากใครที่ไม่เคยมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจจะอยากมีสัตว์เลี้ยงนะ <laughs> อาจจะมีนะครับมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาแบบนี้เป็นต้นนะต้องดูแลต้อง อะไรสัตว์เลี้ยงเยอะมากมายนิดนึงนะสำหรับชาวกันเนาะอันนี้ก็ต้องพยายาม เขาเรียกว่าเหมือนกับเตรียมการรับมือด้วยแล้วกันนะถ้าเกิดใครคิดที่อยากจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมหรือใครมีบุตรนะครับอาจจะต้องสั่งเสียเลี้ยงดูบุตรมากขึ้นมีค่าเทอมค่านั่นค่านี่เกี่ยวกับบุตรมากขึ้นแบบนี้นะครับหรือบางทีเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือไปแก้ไขปัญหาให้กับบริวารบริวารอาจจะ เจ็บป่วยต้องไปดูแลช่วยเหลือหรือว่าอาจจะทำงานผิดพลาดต้องไปแก้ไขต้องไปปรับปรุงแบบนี้เป็นต้นร้อนอกร้อนใจเล็กน้อยนะครับก็ไม่ถึงกับว่าแย่หรอกแค่อาจจะต้องพยายาม มีสติกับการรับมือนิดนึงชาวกันเอาอยู่แน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์กันบ้างความรักของชาวกันนะครับคือราศีมีนของได้ดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรเป็นเกษตรบดีร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวนะครับก็จะทำให้ชาวกันและคณะกันมีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นมีตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ทำให้การ ติดต่อการสื่อสารต่างๆนั้นมีโอกาสมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีใครโสดจะมีคนเข้าหานะครับมีโอกาสที่จะมีการ support ช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณเองที่ดีด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นคนมาจากถิ่นแดนไกลได้นะเพราะว่ามีดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมด้วยอาทิตย์มาจากภพวินาศวินาศแปลว่า ถิ่นแดนไกลนะครับอาจจะได้คู่จากถิ่นแดนไกลหรือบางคนอาจจะมีระยะห่างระหว่างกันเล็กน้อยแต่ก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนาะหรือความรักความสัมพันธ์บางทีอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนแต่ยังมีความรักที่ยังรักกันดียังสามารถประคับประคองกันไปหรือยังอาจจะต้องรอคอยความชัดเจนสักพักหนึ่งเนาะอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไประมัดระวังในเรื่องของปากเสียงการทะเลาะกันบ้างเพราะดาวประจำตัวไปกุมกับดาวราหูมันคือการทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่ารีบอย่าเร่งจนเกินไปยังมีโอกาสประสบความสำเร็จกับคู่ของคนรักที่ดีถ้าเรามีสติกับการคิดการตัดสินใจ ยังมีโอกาสได้ commitment ยังมีโอกาสได้งานแต่งงานงานมั่นหมายกันเกิดขึ้นสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ